อยากลงทุนบ้านคอนโดปล่อยเช่า แต่วันนี้เครดิตเต็มแล้วนะครับจะมีวิธีการแก้ไขยังไง วันนี้คนเงินเดือน 30,000ถึง50,000 หลาย ๆ คนนะครับอาจจะมีภาระหนี้มาอยู่แล้วนะครับหรือว่าไปเช็คเครดิตบูโรมาแล้วเนี่ยพบว่าโอ้โหภาระฉันล้นเลย ทีนี้เราจะมีวิธีการเตรียมตัวและแก้ไขยังไงนะเพื่อให้สามารถเดินหน้าในการกู้แบงค์ทำคอนโดปล่อยเช่าได้ต่อนะข้อที่1นะครับให้คุณไปเช็คเครดิตบูโรตัวเองก่อนพอได้ผลเครดิตบูโรมาแล้วเนี่ยให้เช็คว่าทุกรายการที่คุณกำลังมีการผ่อนชำระกับทางสถาบันการเงินอยู่เนี่ยมีรายการไหนที่จ่ายล่าช้าไหม แต่ถ้าคุณมีประวัติจ่ายล่าช้าหนักมากนะครับแบงค์ไม่ปล่อยคุณแน่นอน ถ้าคุณไม่เคลียร์ของเก่าหรือสร้างประวัติใหม่ในระยะเวลาเป็นปีๆนะครับแต่ถ้าประวัติคุณดีให้ไปข้อที่ 2 ครับ ข้อที่ 2 ให้ดูว่าภาระหนี้หลักในเครดิตบูโรของคุณคืออะไรนะ เป็นบ้านไหม เป็นรถหรือเปล่านะ แล้วเงินต้นที่ยังติดอยู่กับธนาคารเหลืออยู่เยอะไหมนะ มีความสามารถในการปิดให้ค่างวดมันลดได้เนี่ย คุณก็จะสามารถเดินทางต่อได้ในการซื้ออสังหาชิ้นถัดไปนะครับ แต่ถ้าทั้ง 2 อย่างมันยังเยอะมากอยู่นะครับ เงินต้นเยอะอยู่ก็ต้องทำใจนะครับ ผ่อนไปก่อนสักพักหนึ่ง และสุดท้ายนะครับ ถ้าภาระหนี้หลักเป็นบัตรเครดิตสินเชื่อบุคคล หรือแค่รถมอเตอร์ไซค์นะ เดี๋ยวนี้จะมีบริษัทที่ปรึกษาอสังหา หรือแนะนำการลงทุนอสังหาที่เขาบริหารให้คุณครบวงจรมากมาย ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ที่มีระบบปิดหนี้ตรงนี้ให้ แล้วทำให้คุณสามารถไปกู้แบงค์ในการลงทุนอสังหาชิ้นถัดไปได้ แต่สำคัญนะครับบูโรคุณต้องดีเป็นหลักการที่คุณย้ายหนี้บัตรเครดิต หรือสินเชื่อบุคคลเหล่านี้โดยพึ่งบริษัทที่ปรึกษาตรงนี้นะครับไปเป็นอสังหานะมันจะเป็นการพลิกเกมครับจากหนี้ที่ไม่ดีกลายเป็นหนี้ดีนะและคุณได้ธุรกิจไปเลย สงสัยอะไรทิ้งข้อความหรือติดต่อเข้ามาตาม contact ที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับ สวัสดีครับ